สวัสดีค่ะ พบกับมิวจาก WELANDPROPERTY นะคะทำงานอย่างมืออาชีพบริการระดับพรีเมียม วันนี้มิวอยู่ที่โครงการ The City บรมราชชนนี 78 นะคะ เขตทวีพัฒนา ตั้งอยู่ที่ซอยบรมราชชนนี 78 เขตทวีพัฒนา เชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักบรมราชชนนี ได้โดยเส้นนี้นะคะ จะเชื่อมเข้าทางกรุงเทพได้ง่ายดายและสะดวกในการเดินทางค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ บริเวณนี้จะมีซุ้มหน้าโครงการที่มีประตูขนาดใหญ่ที่ดูโอ่งโถงค่ะ ส่วนตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งของป้อมรปภ.ค่ะ ที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และติดตั้งกล้อง CCTV ให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวมิวจะพาไปชมโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้น ที่มีพื้นที่ 102 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 375 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ และ 3 ที่จอดรถ เป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ หน้าบ้านจะหันไปทางทิศเหนือค่ะ พร้อมส่วนกลางจัดเต็มไปค่ะ ตามมิวมาเลย และตอนนี้มิวก็ได้มาถึงหน้าบ้านโครงการแล้วนะคะ ทางหน้าบ้านนะคะจะมีถนนกว้างถึง 6 เมตรค่ะ และหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือค่ะ จะเป็นบ้านหลังมุมนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คัน และภายในตัวบ้านจะมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านอีกเยอะเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวมิวพาไปชมภายในตัวบ้านกัน และในส่วนของประตูรั้วจะเป็นแบบรีโมทนะคะ และเมื่อเข้ามาถึงนะคะ ก็จะเจอพื้นที่หน้าบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้ได้จัดเป็นสวนหย่อมไว้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่กว้างมากเลยค่ะ และส่วนพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้าน ทางเจ้าของบ้านได้จัดทำเป็นซุ้มนั่งเล่นนะคะ พร้อมทั้งมีน้ำพุให้ด้วยค่ะ และในส่วนของพื้นที่ข้างหลังบ้านตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นที่ซักล้างหรือเป็นครัวไทยก็ได้ค่ะ และประตูทางเข้าหลักของบ้านจะเป็นประตูลักษณะบานคู่และเป็นประตูไม้สักด้วยนะคะ และเมื่อเดินเข้ามาถึงภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เห็นก็จะเป็นในโซนของ Living Area ค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกับห้องรับประทานอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซฟาสามารถนั่งได้ 5-6 คนเลยค่ะ พื้นที่บริเวณนี้กว้างมากค่ะ ด้านหลังมิวก็ทำเป็นโต๊ะอาหารได้อีกหนึ่งโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผนที่ให้ด้วยค่ะ และในส่วนของโต๊ะอาหารนะคะ สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ถึง 8 ท่านด้วยกันค่ะ และในส่วนของตัวแผนที่นะคะ ก็จะมีช่องเก็บของไว้ให้เยอะมากเลยค่ะ ดีไซน์ได้เก๋มากเลยนี่อันนี้ และในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของครัวไทยค่ะ ก็จะมีเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ และชั้นเก็บของ 1 ช่อง 2 ช่องค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เช่นกันนะคะ เก็บของได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็จะมีซิงค์อ่างล้างมือให้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เชื่อมต่อไปยังห้องเมดได้ด้วยค่ะ และในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำแบบ powder room ให้ด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งค่ะ ซึ่งทางเจ้าของบ้านนะคะ ได้จัดทำไว้เป็นห้องคาราโอเกะค่ะ ไปค่ะ ไปดูในส่วนถัดไปค่ะ เมื่อเดินเข้ามาถึงนะคะ ก็จะพบกับห้องนั่งเล่นค่ะ ที่มี double volume ที่สูงถึง 6.4 เมตรด้วยกันค่ะ สวยมากเลยทุกคน และมีการเปิดช่องแสงตรงกลางให้ 2 จุดนะคะทำให้มีแสงส่องสว่างเข้ามาภายในตัวบ้านได้ทั่วถึงเลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องทำงานชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะสามารถจัดเป็นโต๊ะทำงานได้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น 2 กัน และเมื่อขึ้นมาถึงชั้น 2 นะคะ ก็จะพบกับห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องค่ะ มองลงไปชั้นล่างก็ได้นะคะ ที่เป็น double volume ค่ะ และในส่วนของชั้นนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เลยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ และเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าให้ 2 ตู้เลยนะคะ และในส่วนของชั้นนี้นะคะ ก็จะมีโซนของห้องพระด้วยค่ะ มาค่ะ ไปในส่วนอีกห้องหนึ่งกัน และชั้นนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งวางเตียงขนาดใหญ่ถึง 6 ฟุตได้เช่นกันค่ะ และในห้องนี้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ถึง 2 ตู้ และมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ ไปค่ะ ไปดูอีกหนึ่งห้องนอนกัน เมื่อเข้ามาถึงนะคะ ในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ โอ้ ห้องนี้ก็กว้างค่ะทุกคน จะพบกับเตียงขนาดใหญ่ค่ะ วางได้ 6 ฟุตเช่นเดียวกันนะคะ และเมื่อมองไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างค่ะ ซึ่งแสงส่องสว่างเข้ามาในห้องได้ดีเลยค่ะ และก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ มาค่ะ เรามากับห้องสุดท้ายของชั้นนี้นะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่กว้างมากค่ะทุกคน และก็จะมีระเบียงนะคะ เมื่อ take view ออกไปนะคะ จะบอกว่าพื้นที่ระเบียงกว้างมากค่ะ สามารถเดินทะลุตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Walk-in Closet ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่มิวชอบมากและมิวก็เชื่อว่าสาวๆหลายคนก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งไฟด้านบนนะคะสามารถเปลี่ยน สีไฟได้หลากหลายเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ห้องนี้สวยมากจริงๆค่ะ นี้นะคะในส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มาก และมีกระจกในตัวด้วยค่ะ มีด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากเลยค่ะ และในส่วนของ Walk-in Closet นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจนัดชมโครงการบ้าน สามารถทักแชทมิวมาได้ทุกช่องทางของ WELANDPROPERTY นะคะ แล้วพบกันใหม่ในอสังหาหน้าค่ะ บ๊ายบาย